60 นาทีขายได้ 60 ชิ้น อยากเพิ่มยอดขายให้มากกว่านี้ ต้องทำยังไง ตัวอย่างธุรกิจที่มีสินค้าจำนวนจำกัด เช่น ธุรกิจเสื้อผ้ามือสอง เร็วที่สุดที่ผมเคยเจอมา 1 ชิ้นต่อ 1 นาที ขายหมดแล้วหมดเลย ทริคในการเพิ่มยอดขายก็คือเพิ่มทีม live แต่ผมรู้นะครับ หลายคนพอเพิ่มแล้วปัญหาเยอะกว่าเดิมจากการใช้คนเยอะขึ้น
ต้องมาเรียนรู้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ OBS Capture Card คืออะไร
โอ้โห ยุ่งยากไปหมด อาจจะเสียเวลาแล้วก็ต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญมาด้วย สามารถลดลงเหลือแค่หนึ่งด้วยเครื่อง reezlive ที่ใช้งานง่ายไม่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ ขึ้น live ได้เลยถึงแม้ว่าไม่เคยใช้เครื่องมาก่อน
สะดวกมาก ใช้ง่ายจริง
ใช้ง่ายมากๆเลย
ภาพใสละมุนมากเลย สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆ สีลิปสีปัดแก้มอะไรเงี้ยมันไม่เพี้ยน สะดวกกว่าที่เราใช้ OBS ที่ผ่านมา
ต้นทุนมันลดลงได้จริงนะ
ลูกค้าได้เห็นงานชัดขึ้นตอบโจทย์มากๆ สะดวกอะ
นี่เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สั่งซื้อเครื่องในภาคเหนือ และถ้าสนใจทริคเกี่ยวกับการทำ live สดแบบนี้นะครับกดติดตามไว้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูสูตรการขายแบบไม่ต้องพึ่งดวงครับ